สวัสดีครับท่านครูบาอาจารย์ แล้วก็ขอเจริญในธรรม บรรดา ญาติธรรมของอาจารย์สมชายมหาการุณและผู้ที่สนใจแฟนคลับ FC ทั่วโลก วันนี้คืนนี้ ก็มีข้อคิดดีๆ ที่จะนำมาฝาก ท่านทุกท่านที่รับชมรับฟัง วันนี้จะว่าด้วย หลักของพระพุทธศาสนา จุดมุ่งหมายของพระศาสนา ว่าด้วยเรื่อง พุทธศาสนิกชนจะต้องรู้ อะไรเป็นการเบื้องต้น พระพุทธเจ้าได้ปรินิพพาน มากกว่า 2,500 ปี 2566 แล้วก็บวก พระชนมายุหรืออายุไขของพระพุทธเจ้าบวกไปอีก 80 ปี นั่นก็คือ ธรรมะที่เกิดขึ้นในโลก บางท่านบางผู้บางคนอาจจะสงสัย ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม พระพุทธเจ้าในโลกใบนี้เกิดขึ้น จะเป็นตำราเขียนมา เพื่อ เป็นข้อธรรมเป็นข้อวางกฎระเบียบให้คน ให้อยู่อย่างมีสันติสุขหรือเปล่า อันนี้อาจารย์ก็จะขอตอบ ในฐานะที่เป็นอุบาสกคนหนึ่ง ทั้งที่ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าแต่ก็เคย เล่าเรียนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามา ว่าพระพุทธเจ้าชื่อสมณะ โคดม หรือพระสิทธัตถะมีตัวตนจริง แล้วก็พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ เมื่อท่านปรินิพพานไปแล้วก็ เหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย แล้วก่อนที่ท่านจะ ปรินิพพานหรือท่านจะละจากโลกนี้ไป ท่านก็ได้พระองค์ได้ ตรัสหรือบอกพระอานนท์ บอกว่าดูก่อนอานนท์ เธอพึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ว่าธรรมวินัยอันที่เราได้แสดงแล้วบัญญัติแล้ว ขอให้ธรรมวินัยอันนั้น จงเป็นศาสดาของพวกเธอแทนเราต่อไป เธอทั้งหลาย จงมีธรรมวินัยเป็นที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นใดเป็นที่พึ่งเลย นี่คือพุทธโอวาทก่อนปรินิพพาน แล้วเราก็ได้เรียนกันมาได้ฟังกันมาว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม นี่คือสัจธรรมที่แท้จริง นัยยะของหลักธรรมข้อนี้ ท่านเจ้าประคุณพระพรหมคุณาภรณ์ หรือ ท่าน อาจารย์เจ้าประคุณประยุทธ์ประยุทธ์โต ท่านได้ เขียนเอาไว้ ในตำราในเรื่องหลายๆเรื่อง ในสื่อหลายๆสื่อ ท่านอธิบายความว่า สรุปทั้งหมด พระพุทธพจน์ ก็จะมีนัยยะอยู่10ข้อด้วยกัน ข้อที่1ธรรมทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูล ข้อที่2ธรรมทั้งปวงมีมนสิการเป็นต้นกำเนิด ความข้อนี้อาจารย์อธิบายได้ว่า ต้นกำเนิดของธรรมทั้งปวงต้อง มีการทำต้นกำเนิดไว้ในใจเสียก่อน คิดไว้ในใจทำไว้ในใจ ว่าจะทำยังไง จะเริ่มยังไง ทำทั้งปวง นี่คือคิดไว้ในใจ กระทำไว้ในใจคือมนสิการ ข้อที่3ผัสสะ เป็นตัวก่อขึ้น หรือผัสสะ สมุทยา ความจำได้หมายรู้หรือการสัมผัสเป็นการ ก่อขึ้นทั้งหมด ข้อที่4ธรรมทั้งหลายมีเวทนาเป็นที่ชุมนุม หรือมีเวทนาสโมสรสรณา ความหมายข้อนี้ก็คือว่า ความจำได้ เกิดมีเวทนาเมื่อผัสสะเกิดมีเวทนา และคำว่าเวทนานี้แหละเป็นแหล่งชุมนุมของธรรมทั้งปวง แต่ ธรรมทั้งปวงก็มีสมาธิเป็นประมุขเหมือนกัน สมาธิประมุขขาข้อที่5ธรรมทั้งปวง หากเราเกิดคิด ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์โดยสมาธิมีการตั้งใจมั่น ตั้งเอาไว้ในใจกระทำไว้ในใจมีความรักมีการกระทำไว้ในใจ มีการเข้าไปสัมผัสในธรรมทั้งปวง ให้รู้เหตุรู้ปัจจัย นี่ก็จะเกิดขึ้น ธรรมะทั้งปวง ตัวก่อที่จะตัวเป็นตัวนำก็คือมีสติ หรือสัทยาธิปเตยะ ข้อที่7ธรรมะทั้งปวงมีปัญญา ข้อที่8ธรรมะทั้งปวงมีวิมุตติเป็นแก่น มีปัญญาเป็นยิ่งยอดยังไม่พอยัง มีความหลุดพ้นเป็นแก่น ข้อที่9ธรรมทั้งปวงมีอมตะเป็นที่หยั่งลง หรืออมโตคชา และข้อสุดท้ายคือธรรมทั้งปวง มีนิพพานเป็นที่สิ้นสุด หรือนิพพานปริโยสานา นี่คือความหมายของข้อธรรมทั้งหมด วันนี้อาจารย์อาจจะพูดในหลักการของ ตัวของพุทธพจน์ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ผู้ฟังอาจจะไม่เข้าใจผู้ฟังบางท่านอาจเป็นครูบาอาจารย์ที่คงแก่เรียนมากกว่าอาจารย์ก็เป็นได้ แก่นแห่งพระพุทธศาสนา หลักธรรมที่เราจะต้องเข้าใจ และ ให้เป็นแก่นสารไว้ในใจ นั่นก็คือ ความที่หนึ่งก็คือกฎไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ ดับไป เรารู้กฎไตรลักษณ์แล้วหรือยัง เรารู้ว่าเหตุทั้งปวง มีเกิดมีแก่และมีเจ็บและมีตาย ทั้งสิ้น ทุกอย่างเป็นไปตามวัฏฏะ ซึ่งมีการกระทำหรือกรรมเป็นตัวกำหนดทั้งสิ้น ความข้อที่สองก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็เป็นทุกข์สมุทัย นิโรธและก็มรรค ถ้าใครติดตามอาจารย์บ่อยๆ ก็จะทราบว่า อาจารย์จะเน้นเรื่องอริยสัจสี่ ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิต ลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดอาจารย์ก็จะทราบอาจารย์จะเน้นอริยสัจสี่ ก็คือหัวใจของ ใดๆก็ตาม ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ตัวปัญหา สมุทัยแก้ปัญหา นิโรธตัวแก้ปัญหาตัวเหตุ สมุทัยเหตุแห่งปัญหา นิโรธ ตัวแก้ปัญหา และมรรคหนทางแห่งการแก้ปัญหา ใดๆก็ตามใช้ การที่เราจะต้องมี ปกติ คือศีล สมาธิก็คือการพิจารณาไต่ตองตั้งมั่นและ พิจารณาให้ดีมีความตั้งใจมั่นมีความแน่วแน่ในการที่เราจะดูแล ใดๆก็ตามในชีวิตของเรา และก็ใช้ข้อที่สำคัญก็คือใช้ปัญญาเป็นเครื่องนำทาง นี่คือ หลักของความเป็นจริงของชีวิต อันนี้ก็อยากจะ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ฟังแล้วก็พิจารณาใคร่ครวญ ฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรอง มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ทุกอย่างในโลกใบนี้ ทุกคนในโลกใบนี้สรรพสัตว์ทั้งปวงในโลกใบนี้ ไม่มีคนผิดและคนถูก มันอยู่ที่ว่าใครรู้และไม่รู้ หากรู้ ขืนทำ แสดงว่าไม่ใช้ปัญญา เป็นเครื่องพิจารณา ลักษณะใดๆก็ตามศีลสมาธิปัญญาเป็นหน่วยความจำ หลักการใหญ่ๆ3หลักการจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อธรรมต่างๆต้องเข้าใจเอง การที่เราจะเข้าใจได้ต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการ สอนด้วยครูบาอาจารย์ นั่นแหละคือหลักแห่งชีวิตของมนุษย์ขอให้กำลังใจทุกๆท่าน ที่เจอปัญหาอยู่ในขณะนี้ ขอให้ทุกๆท่านมีพลัง มีกำลังใจ นั่นก็คือ อย่าขาดสติ เอาสติไปจับกับลมหายใจให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องธรรมะเป็นเรื่อง ใกล้ตัวแต่เราถือว่าไกลตัว พลังงานใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น เป็นเครื่อง หนุนเป็นเครื่องส่งของเรา ก็เพราะเกิดจากแรงกรรมของเราทั้งสิ้น กรรมก็คือการกระทำของเรา กรรมก็คือการที่เราจะต้อง ทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เกิดในสิ่งที่มันเป็นเป้าหมายในทางที่ดีที่ชอบนั่นคือกรรมดี ถ้าสิ่งไหนที่มันเป็นการรุ่มร้อนเล่าร้อน เดือดร้อนให้แก่ตนเองสังคม และสิ่งแวดล้อมนั่นก็คืออกุศล ถ้าทำแล้วเดือดร้อน ไม่ต่างอะไรกันกับพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้บอกเอาไว้กับภิกษุทั้งหลายว่า การที่เราทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ทำความเร่าร้อนให้ตัวเอง ทำความรุ่มร้อนให้ตัวเอง ก็ไม่ต่างจาก เรา กำลังถือหม้อดิน ที่ร้อน หม้อดินเผาที่ร้อนแล้วเราก็ถือเอาไว้ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางจะต้องทำด้วยปัญญาเท่านั้น วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้ก่อนนอนคืนนี้ให้ทุกท่านมีความสุข คิดสิ่งใดก็ สมความปรารถนาทุกประการ หลักของความเป็นจริง ความกตัญญูรู้คุณเป็นข้อสำคัญที่สุด แล้วการพิจารณาไตร่ตรอง ความกตัญญู กับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้กตัญญูต่อตนเอง ซื่อสัตย์กับตนเอง และเคารพตนเอง ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ดูถูกตัวเอง เท่านี้ชีวิตท่านก็มาถูกทางแล้วขอให้กำลังใจทุกท่านคืนนี้ ขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ